โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมให้ด้วยเลยนะครับ ก็วันนี้จะมาสอนรับในส่วนของ skin ปืนลูกซองฟรีๆกันเนาะเป็นกิจกรรมนะครับ ตอบคำถามโปรลีกนะครับ ของสัปดาห์แรกเนาะก็ สำหรับอ่า skin นะครับ skin ปืนลูกซองที่จะได้รับแบบถาวรมานะ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ stat ดีแค่ไหนเนาะนี่ครับเป็นกระบอกนี้เลยเนาะ นี่นี่ระดับนี้เลยนะครับ นี่กระบอกเนี่ย ก็คือความสามารถนะครับ stat ก็คือบวก damage หนึ่งนะครับ ลบอัตรายิงเนาะแต่เพิ่มในส่วนของระยะสองนะครับ เป็นอ่าเอาไปสู้กับอ่าซองควงได้เลยนะครับสำหรับ skin นี้นะ เพิ่มอ่าระยะสองนะครับ นี่เพิ่มระยะสองเนาะ ก็ถือว่าดีนะ จี เอ็ม แจกฟรีถาวรนะครับ เป็นกิจกรรมเนาะให้ตอบคำถามโปรลีกนั่นเองนะ ก็สามารถตอบได้อาทิตย์ละสองข้อนะครับ ผิดได้แค่สองครั้ง อ่า ประมาณนี้ เนาะโอเคเดี๋ยวจะไปเฉลยกันเลยดีกว่าเนาะขอสร้างห้องแป๊บหนึ่งครับผม อ่า เดี๋ยวจะเฉลยเลยนะว่าข้อไหนถูกนั่นเองนะครับ ของรางวัลก็มีประมาณนี้ครับผมนะมี นี่กอซ่านะครับ มีกอซ่าเนาะเป็นกล่องสุ่ม skin กอซ่าบวกระยะนะครับ แล้วก็มีกระเป๋าเนาะแล้วก็มีชุดคาวบอยนะครับ แล้วก็รางวัลใหญ่นะครับ คือ skin ลูกซองยาวนะครับ หรือ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ นะถาวรนะครับกระบอกนี้เลยเนาะ เพิ่ม damage หนึ่งนะครับ ลบอัตรายิงบวกระยะนั่นเองนะครับ โอเคเข้าไปกิจกรรมกันเลยดีกว่าเนาะ โอเคเข้ามานะครับ ให้ login อะไรเรียบร้อยนะ แล้วก็ดู UID นะครับ อ่าตรงไหมเนาะก็กดมาที่ quiz นะครับ นี่ครับผมนะเป็นคำถามนั่นเองนะ ก็ระยะเวลานะครับของอ่าสัปดาห์แรกนะครับ วันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบ นะครับ กันยายนเนาะคำถามมี สอง ข้อนะครับคำถามข้อที่หนึ่งทับสองนะครับ อันนี้คือข้อแรกเนาะก็สามารถถ้าเราตอบนะครับ ตอบถูกไป สิบสี่ ครั้งนะเราก็จะได้ในส่วนของ skin มาเลยเนาะ skin ลูกซองนะครับ ยาวเนาะ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ นะครับ ก็การแข่งขันนะครับ แข่งอยู่ประมาณ แปด สัปดาห์เนาะสัปดาห์ละ สอง ข้อนะครับ ก็ตีไปเป็น สิบหก ข้อนั่นเองเนาะก็ พลาดได้อ่า อ่าสิบหกก็พลาดได้สอง สองครั้งนะครับพลาดได้แค่สองครั้งเนาะ อ่ะก็สลับข้อแรกนะครับจาก การแข่งขันนะครับ Day นะครับนี่ หนึ่งทีมนะครับ ทีมใดที่คว้า Booyah ในรอบที่สองนะครับก็คือนะครับ อ่าโปร พี เอส นะครับนี่ อ่า choice ที่สามเนาะ choice นี้นะครับ กดครับยืนยันเป็นคำตอบสุดท้ายนะครับ กดยืนยันไปเนาะนี่ครับผมตอบถูกนะโอเคมาข้อที่สองนะครับ สำหรับข้อที่สองนะจากการแข่งขันนะครับ เนี่ย สองทีมนะครับ นี่คว้า Booyah นะครับ ก็คือ ต่อไปที่อ่าข้อที่สองนะครับ นี่ ต่อไปครับผม นี่ครับผมถูกต้องเนาะเราก็ได้มาแล้วสองนะครับสองข้อเนาะสามารถกดรับไอเทมได้นี่ กดรับนะครับ กดรับไปเนาะโอเคนะครับ ก็มาตอบกันอีกอ่าเจ็ดสัปดาห์เนาะประมาณนี้นะครับ ก็เก็บไปเรื่อยๆเนาะ โอเคนะครับ ก็มีประมาณนี้ครับผมสำหรับกิจกรรมเนาะ กิจกรรมใหม่นะครับ รับในส่วนของซองยาวนะครับ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ ถาวรเนาะ เออก็ถือว่าดีนะครับ กิจกรรมนี้นะ โอเคครับผม เดี๋ยวมาดูอ่ากิจกรรมนี้ก่อนเนาะ ตอนนี้ก็เก็บไปแล้วอ่าแปดแสนนะครับ เดี๋ยวขอรับรางวัลก่อน นี่ได้เป็นบัตรเนาะ นี่ airboard นะครับ อันนี้ airboard rare เลยเนาะ โอเคเดี๋ยวจะให้ดูทีหลังนะ นี่ รอรับกันได้เลยครับผมนะ skin ปืน เอ เอ็น เก้าสี่ นะครับ บวกอัตราเจาะเกราะเนาะสำหรับกระบอกนี้นะครับ นะ นี่ก็เก็บไปอีกอ่าประมาณแสนหนึ่ง โอเคครับก็อย่าลืมมาทำภารกิจกันด้วยเนาะเชิญเพื่อนนะครับ ให้ครบทีมเนาะจะได้อ่าเฉลี่ยแล้วนะครับ ต่อชั่วโมงเนาะก็จะได้มาชั่วโมงละหนึ่งหมื่นสามนะครับหนึ่งหมื่นสองอะไรงี้ประมาณนี้นะครับ ชั่วโมงละหนึ่งหมื่นนะครับ ถ้าไม่รวมอ่าเนี่ยไอ้พวกถังน้ำมันเนี่ย ถ้าไม่รวมนะครับ ก็ได้ชั่วโมงละหนึ่งหมื่นเนาะ อ่า ประมาณนี้ครับผมนะ ก็เก็บไปอีกน่าจะวันหนึ่งนะครับ ก็จะได้เนาะ อ่า แล้วเรามาดูในส่วนของ airboard กันเลยดีกว่าเนาะ airboard อืมไหนวะ แป๊บหนึ่งนะครับ นี่นี่ airboard นี่ airboard นี่ ก็ไม่มีเอฟเฟกต์เนาะแต่มันเป็นของ rare นะครับ ถึงจะไม่มีเอฟเฟกต์ก็เถอะ อ่า เดี๋ยวผมผมใช้อันนี้ดีกว่าเนาะ airboard เงินนะครับ นี่นี่อันนี้ ก็ผมได้มาในราคาสามร้อยเพชรนะครับ มันเป็นกล่องอันนี้นะ กล่องในร้านค้านะครับ เพราะว่ามาสุ่มกล่องนี้คุ้มกว่าเนาะอ่ากล่องไหนกล่องนี้กล่องนี้ สุ่มแล้วมันจะได้โทเค็นนะครับ สามารถเอาไปแลกได้เนาะสำหรับอ่าแลกเนาะ โอเคนะครับ ก็มี กระเป๋าด้วยมีอ่า skin สัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ นาคเนาะ นี่ skin รถเนี่ยที่เขาว่าออกยากนะครับ มาสุ่มในนี้ผมว่าออกง่ายนะ เก็บโทเค็นแรกนะครับ อ่ากระทะด้วยเนาะ มันเป็นของ limited นะครับ นี่ท่าทางเนาะถ้าใคร อยากได้เนาะมาจับจองกันได้ครับผมนะ เออก็ประมาณนี้ครับผมนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ละกันเนาะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์นะกด subscribe กันอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยเนาะก็โอเคบ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย